คืนนั้น
เค เอ็ม เอ็ม ที เอช
เราเดินผ่านบ้านร้างท้ายซอย ความเงียบมันอึดอัด แต่แล้วเสียงแว่วๆก็ลอยออกมา เป็นเสียงบทสวดมนต์ เหมือนมีคนกำลังสวดอยู่ข้างใน ทั้งที่บ้านนั่นไม่มีใครอยู่มานานแล้ว ขนแขนเราลุกชันไปหมด แต่ความสงสัยมันแรงกว่าความกลัว เราเลยค่อยๆย่องไปใกล้รั้ว เสียงสวดชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมาจากชั้นสอง จังหวะเนิบนาบชวนให้ใจเต้นระส่ำ เราตัดสินใจปีนกำแพงเข้าไปในบ้าน ใจหนึ่งก็ภาวนา อีกใจก็อยากรู้เสียงนั้นมาจากไหน แสงจันทร์ส่องรอดเข้ามา เรามองเห็นห้องชั้นบนที่ประตูเปิดแง้มอยู่ เลือดในตัวเหมือนหยุดไหล พอมองเข้าไป สิ่งที่เราเห็นคือห้องว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย แต่เสียงบทสวดกลับดังชัดที่สุด ราวกับมันลอยออกมาจากอากาศ เราสับเท้าวิ่งไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นไม่เคยกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีกเลย ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง